เก๋ โลดไม่ต้องงอพัดลม มีพัดวีส่วนโตน่ะ รู้จักบอ เลิศปะล่ะ เลิศส่วนตัว อืม ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับหอมกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Chada Town กันอีก เช่นเคยนะคะห่างหายกันไปนานมากเพราะว่าหอมสอบมานะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับ หนึ่งแสน subscriber นะคะ ก็ บอกคือว่ามันสิเร็วกว่านี้แม้แต่มันก็เร็วอยู่นะ ซึ่งวันนี้นะคะ มีคนแบบ request มามากเวอร์นะคะ ว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเครื่องของเครื่องเขียนบ้างหน่อยอะไรแบบนี้หอมเพิ่งสอบเสร็จใช่ไหมแล้วหอมเป็นคนที่ใช้เครื่องเขียนเปลืองแบบเกินเหตุเป็นอีกสิ่งหนึ่งเหมือนกันที่แบบว่าอยากได้มาเรื่อยๆอยากได้อยู่ตลอดอยากได้สม่ำเสมออยากได้เข้ามาแบบใหม่ๆเรื่อยๆอะไรอย่างนี้สำหรับหอมเครื่องเขียนอ่ะมันทำให้เราแบบอยากเรียนเออเรียนแล้วแบบสนุกอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งวันนี้นะคะเราก็เลยจะมารีวิวเครื่องเขียนที่เราสั่งมาใหม่นะคะในคลิปนี้นะคะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าหอมเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดมาหลายชุดหรือว่าแสงปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะคะ ก็คือหอมอัดหลายวันเนาะเพราะว่าพัสดุมันมาคนละวันแล้วแบบหอมอยากรีบแกะแล้วก็รีบใช้นะคะ เรามาดูพัสดุจากร้านนี้กันก่อนเลยนะคะ พัสดุนี้นะคะ ทุกคนมาจากร้านใน IG นะคะ ชื่อ IG ว่า saiibag underscore shop นะคะอู้ ผมนี่คำรามเลยฮะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เป็นกระดาษโน้ตนะคะ น่ารักมากเลย เป็นแบบสีแบบยูนิคอร์นเวอร์เวอร์สีพาสเทล น่ารักกุบกิบมากๆเลยนะคะ เราไว้ติด short note ของเราอะไรเงี้ย มันจะทำให้ short note ของเราแบบน่าอ่านเวอร์นะคะ ลองไปหามาซื้อ ลองไปซื้อ ลองไปหา ลองไป ก็ลองไปหาซื้อมาใช้ดูกันนะคะทุกคน อืม ซึ่งมันก็มีหลายแบบแหละ แล้วแต่ทุกคนชอบเลยนะคะ โอเค move on เลยนะคะ อย่างต่อไปคือทาดา อันนี้นะคะชื่อว่า โมจิไลเนอร์นะคะทุกคน อันนี้เอาไว้ใช้แบบเป็นปากกาเน้นข้อความก็ได้นะคะ แต่ว่าหอมว่ามันเปลืองมาก แล้วก็แบบถ้าหอมเอาไปใช้เน้นข้อความอ่ะ หอมว่ามันต้องลายตามากแน่มากเวอร์นะคะ คือหอมอ่ะจะเอาไว้ใช้แบบทำเป็นตรงหัวข้อหลักๆเนาะที่แบบเวลาเราทำ short note อะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะใช้ตัวนี้เลย ต่อไปเลยนะคะ เป็นตัวนี้เลย ตัวนี้มันเป็นเทปกาวนะคะ ทุกคนก็ใช้แทนกาวแหละ เวลาแบบเราจะแปะกระดาษโน้ตแปะอะไรพวกเนี้ยใส่ short note อะมันก็ไม่ต้องแบบใช้กาวให้มันเลอะมืออะนึกออกใช่ไหมก็จะแบบสะดวกแบบเกินเหตุนะคะทุกคน ว้าว ต่อไปเลยนะคะทุกคนก็มันจะเป็นอันนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์นะคะ ก็ส่วนใหญ่ที่หอมซื้อมาก็จะเป็นของพวกประดับตกแต่ง short note นะคะ เพราะว่าหอมเป็นคนชอบจดโน้ตย่อนะคะ แล้วจดบ่อยมากๆเลย เพราะหอมว่าการจดอ่ะมันทำให้เราแบบจำได้นะคะจำได้มองเห็นภาพแล้วแบบว่าไม่ต้องอ่านหนังสือแบบเยอะๆอ่ะ ลายที่หอมซื้อมามันก็จะมีสามลายนะคะ ทุกคนมีลายซูมิโกะนะคะเนี่ย die-cut อย่างดีนะคะ die-cut แล้ว แล้วก็มีลายคานาเฮ นะคะคานาเฮน่ารักมากนะหอมชอบคานาเฮมากเลย แล้วก็ลายสุดท้ายเป็นลายซัลลี่นะคะ หอมชอบสีฟ้าเนาะหอมก็เลยซื้อมา คือตอนนี้เหมือนฝนมันจะตกอะทุกคนมันก็จะดูมืดๆนิดนึงนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่หอมสั่งมาจากร้านนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นเป็นกระดาษจดคำศัพท์นะคะ ทุกคนที่แบบเล็กน่ารักกรุบกริบพกพาสะดวกไปได้ทุกที่นะคะ หมดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้เนาะแต่ว่าก็จะแบบแม่ค้าก็จะน่ารักนะคะ ก็จะมีการแถมของแถมมาให้ด้วยนะคะ เป็นพวก memo paper เอาสู่ฝนตกแล้วเอาเอาเร็วเร็วเร็วฝนตกแล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของแถมเหมือนกันนะคะ ซึ่งหอมชอบมากเหมือนกันเพราะว่าปกติหอมก็ใช้อะไรแบบนี้อยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ยคือปกติหอมใช้อันนี้อยู่เนี่ย ซึ่งมันจะหมดแล้วทุกคน แล้วหอมก็ไปซื้อมาใหม่ แล้วก็มาได้แถมอีก ซึ่งชอบมากเวอร์จริงๆ ชอบมาก พัสดุที่สองมาแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้วันอังคารเนาะหอมไม่มีเรียนนะคะ ก็เมื่อกี้กำลังจะไปห้องสมุดนะคะ จะไปอ่านหนังสือ เตรียมสอบ final ที่ห้องสมุด แต่ว่าป้าเอานี้มาให้นะคะ เป็นพัสดุนะคะจากร้าน ordinary.shop นะคะ เดี๋ยวหอมจะขึ้นชื่อ IG ไว้ให้อีกทีเนาะเผื่อเห็นไม่ชัดนะคะ แกะเลยเนาะ มันก็จะเป็นอีหยังเขาก็มาเบิ่งกันเลยนะคะ มาเบิ่งพร้อมๆกันเลย ว้าวว้าวว้าว ชาดัง มันเป็น ตอนแรกอะคือหอมอะอยากได้สีฟ้านะคะ แต่ว่ามันเหลือสีนี้หอมก็เลยเอาสีนี้มา แต่ว่าสีจริงมันสวยมากเลย สีออกเป็นแบบสีชมพูส้มๆพีชพีชนะคะ เป็นกระเป๋าใส่ดินสอใส่สีใส่ต่างๆ ใส่นานา ซึ่งมันแบบมีพื้นที่เยอะมากๆเวอร์ๆนะคะ ก็คือมันเปิดมานะคะ แบบนี้เนาะ มันก็จะมี ซ่องว่าสันมันกับสิมีซองมองนี้มันเป็นตะข่ายจังสิฮะพอเป็นน้องคะมันเป็นตะข่ายจังสี่นะคะ เราใส่ปากกาก็ได้ใส่ memo paper ใส่อะไรก็ได้นะคะ ในส่วนนี้นะจุดๆนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ชั้นกลางตรงนี้เนาะสามารถ ดึงออกได้แบบ เก๋ๆอ่ะอ่าเก๋ๆนะคะ จะใช้ก็ได้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะหากมือใดมันเกะกะมันเกะหยังนะคะ ก็สามารถเอาออกได้เช่นกันนะคะ หรือว่าแบบเราไปอ่านหนังสือแล้วแบบโหยยุงกัดโหยร้อนมากเวอร์อะไรเงี้ย แล้วก็ เก๋ โลดไม่ต้องงอพัดลม มีพัดวีส่วนตัวน่ะ รู้จักบอ เลิศปะล่ะ เลิศส่วนตัว อืม ชั้นล่างสุดนะคะ แบบอลังการมากเวอร์ คือมันใหญ่เวอร์ๆนะคะใช้ใส่ได้แบบเยอะมาก เปิดมาช่องแรกนะคะ แล้วก็อาจจะใส่พวกที่แบบเฮ้ยเราใช้บ่อยอะไรอย่างนี้ลงไปนะคะ พวกที่ผมใช้บ่อยก็จะมีพวกไฮไลท์นะคะปากกาดำปากกาแดง ดินสออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อาจจะแบบว่าพกยาดมไปก็ได้นะคะ เผื่อว่าเฮ้ยไม่ไหวละอ่านหนังสือจะเป็นลมนะคะ อะไรอย่างนี้หรือว่าจะเป็นลิปมันนะคะ ห้องแอร์เย็นปากแตกนะคะ พกลิปมันเภสัชนะคะ หรือว่าจะเป็น ลิปนะคะพกไปด้วยก็ได้นะคะ ตามคอนเซปต์ของเรานะคะ ปากไม่แดงไม่มีแรงเรียนนะคะอ่านะคะ ในส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นส่วนทางนี้นะคะผมจะใส่เป็นพวก Mildliner นะคะ ที่เราเพิ่งได้มาใหม่นั่นเองนะคะ ก็ใส่ใส่ลงไปนะคะใส่ลงไปเลย และในช่องที่แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการที่สุดนะคะ คือช่องนี้แบบใส่ได้เยอะผมจะใส่เป็นอันนี้ลงไปเลยนะคะ มันเป็นพวกกระเป๋าสติกเกอร์กระเป๋า Post-it อะไรต่างๆ นานาของหอมนะคะ เนี่ยมี Post-it มีนู่นมีนี่เยอะแยะนะคะ ยังเหลือเฟือพื้นที่นะคะ แล้วก็จะใส่พวกโมจิ liner ลงไป เทปกาวลงไป ป้าบเฮาสีใส่หยังเฮาก็ใส่ไป ใส่ได้เบิร์ดนะคะปากกาสีอื่นๆอีกมากมายมากเวอร์นะคะ ก็ใส่ลงไปก็ยังเหลือเฟือนะคะ เห็นบ่มันก็สีมากเวอร์ มันก็สีหลายแบบเกินเหตุเห็นบ่ อีกอย่างหนึ่งที่หอมสั่งมาจากร้านนี้นะคะก็คือ เป็น Mildliner นะคะ เป็นไฮไลท์สีพาสเทลเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมใช้ twin liner นะคะ แต่ว่ามันหมดแล้วนะคะ ก็เลยถอยเป็น Mildliner มาแล้วกันเนาะ ซึ่งเซตนี้เนาะมันก็จะมี สิบสอง สีด้วยกันนะคะ สีก็ตามนี้เลยนะคะ น่ารักทุกสีเลยนะคะ ก็มีแต่สีน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ไปตามกันได้เลยนะคะทุกคน เออ น่ารักกว่าสีคนรีวิวนี่แหละเว้ย เป็นว่าคลิปนี้ก็แกะไปสองพัสดุแล้วกันเนาะ คือมันก็จะมีมาเรื่อยๆ แน่นอนอะพัสดุเครื่องเขียนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหอมจะอัพลง story ใน IG อีกทีนึงค่ะใครยังไม่ follow ไป follow ได้นะคะ <laughs> และนี่จะมาเมาว่าเพิ่งสอบ midterm เสร็จใช่ไหม เดือนหน้าตอนสิ้นเดือนก็ต้องสอบ final อีกแล้วอะงงใจมากเวอร์ เร็วมากเวอร์ เร็วมากจริงๆเหลืออีกแค่กี่วัน เหลือแค่ สี่สิบเอ็ด วันอะเออเดี๋ยว นี่เดี๋ยวหอมจะให้ดูแอปนี้ เอาไว้ใช้กดดันตัวเองเว้ย เนี่ยคือจะให้ดูแอปนี้คือดีมากเวอร์ เนี่ยเอาไว้ใช้กดดันตัวเอง Final is coming เออเหลือ สี่สิบเอ็ด วันอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองลองไปโหลดมาใช้กันดูนะคะ มันชื่อว่าแอปอะไรไม่รู้ Dream Days นะคะ หรือว่าจะไป search ว่าแบบ Countdown ก็ได้นะ มันก็จะมีหลายแอปอยู่ เออ ลองลองไป search ดู โอเคไม่เมาแล้วเนาะ สุดท้ายนะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืม subscribe like share เป็นกำลังใจให้หอมกันด้วยนะคะ ก็ใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็บอกนี่มาได้เลยนะคะ เพราะนี่ก็คิดไม่ออกแล้วว่าจะทำคลิปอะไรดีนะคะ โอเคบอสำหรับคลิปนี้นะคะหอมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บาย บ๊ายบาย มาเพื่อน
เอาเลยยังหนึ่งสอง
กล้องดับ
ไปอยู่ริมเฟรมเกินเว้ย
มันต้องมีคนบิ้วอะไม่บิ้วแม่งไปไปไปไม่ค่อยเป็น
ยิ้มหุบยิ้ม ยิ้ม
<laughs> โอ้มันติดต่อกันเกิน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดุกดิกดิ โอ้